ทุกคน วันพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิด แต่ว่าเมื่อกี้เนี้ย มีความรู้สึกได้ว่า สามีจะทำเซอร์ไพรส์ something เพราะว่ามันจับพิรุธได้ ตอนที่นางพูด ไม่ให้เดินหลังทำคิ้วเสร็จเหมือนแบบว่าจะกลับบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ย ไปแอบซื้ออะไรตอนฉันทำคิ้วชัวร์เพราะว่าฉันทำคิ้วประมาณสามสิบถึงสี่สิบนาที
กินอะไรวะ
อืม
กินแกงส้ม
อืม
ของขวัญ ซื้อให้แล้วนะ เปิดรถยังก็เห็นอยู่ดี อะไร
วิดีโอนะ
เปิดทำไม
เปิดว่าฉันน่ะเดาทาง
ฮะ
<laughs> ฉันเดาถูก
รู้ได้ไง
ฉันรู้ตั้งแต่ตอนที่เธอพูดว่าจะกลับแล้วนะ
คืออะไรจะกลับ
ว่าจะกลับเลยไหมมาจะเดินอะไรอีก เก่งปะ <laughs>
ไม่รู้ว่าซื้ออะไรรู้เหรอ
ยังไม่ดูเลย
เออไม่ไม่รู้ไง
ดูสิอะไรอะ พาสย่าเหรอ
ซื้อมาทำไม เชย่าซื้อมาทำไม
<laughs> อะไรอะ
ของสำคัญ
ถุงเหมือนพาสย่าเลยปะ
เออไม่รู้ดูอะไรอ่ะ
อุ้ยหนักว่ะโอ้โหไดซอน
เออ เซตใหญ่เลยนะ
เซ็ตใหญ่คืออะไร
ครบ ครบเซตเลย ไม่รู้ก็ไม่ได้ดิบอกไม่ได้
โหซื้อของใช้ในบ้านได้เลยอะ
เอ้าก็นั้นบอกว่า บ้านเราต้องมีอันนี้นะ เออ
ไดเป่าผมไง
เออ
เป็นไดซอนก็คือไดเป่า
เซต แต่ว่าเป็นเซตใหญ่
ของขวัญวันเกิดเป็น เครื่องมือช่างชื่อไดซอน
ต้องมือช่างต้องมือช่าง
เธอก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้เลย
อุ้ย ก็คือเธอรู้หรือเปล่าว่ากระดาษห่อของเขาอะ
นะ
เนี่ยกระดาษห่อกล่องเนี่ย
เออ
คือเป็นรูปสัญลักษณ์ dimension ของอุปกรณ์เขาทุกอย่างเหมือนการเขียนแบบใน AutoCAD
รู้รู้รู้ รู้สิไปนั่งเฝ้าอยู่
ทำไมมันหนักจังเลยอะ แค่เอาออกจากถุงก็ลำบากแล้วอะ เหมือนแบบไม่อยากให้แกะไงก็ไม่รู้
ฉีกเลย
นี่อยากได้มานานประมาณ น่าจะเป็นปีแล้วนะตั้งแต่ตอนมันออก
เออ อันนี้อันนี้เป็นรุ่นใหม่
นั่นแหละ
อันนี้เป็นเจนใหม่ด้วยเป็นสวยกว่าเดิม
ชอบกระดาษอะ กระดาษเท่อะ เนี่ยเราก็ไว้ผมยาวมาเพื่อสิ่งนี้พอดีเลย <laughs> ผมเรายาวแล้วก็มีประโยชน์
อ๋อที่มันที่มัน present ว่ามันเป่าแล้วมันตรงใช่ไหม
ไม่ใช่ มันทำให้ผมไม่เสีย ก็ฉันเป็นคนผมเสียง่ายไง
ไม่มันมีมันมีอุปกรณ์หวีแล้วเป่าไดมาด้วยอะ
อืม
กับไอ้หนีบหนีบก็สวยแล้วกระเป๋าที่หนีบหนีบแถมกระเป๋าสวยแต่ว่าเธอไม่ได้หนีบ
ก็ไม่ผมฉันเป็นลอนธรรมชาติ
ใช่ถูกไหม ธรรมชาติลงโทษ
ทำให้อยากไว้ผมยาวต่อเลย และเสียงมันไม่ดังหนวกหูด้วย เวลาที่ลูกหลับไปแล้วเงี้ย
อื มก็ดังอยู่นะ
ก็ดังแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นเป็นเดซิเบลที่น่ารัก
ไม่เช็คของพอเลย
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทันเก็บบนรถ
อ๋อเหรอ นี่น่าล่ะ ฉันก็ว่าแล้วบอกรอที่รถ มันผิดกับปกติ
รอแถว ประตูทัน
นั่นแหละมันผิดปกติมากเลย
เหรอ
ใช่ การรอแถวแถวบริเวณทางออกรถอะไรอย่างเงี้ย
ต้องรู้มากแกล้งโง่บ้างก็ได้
ใช่ ฉันตั้งใจแกล้งโง่นะ
เหรอ
ใช่จนกระทั่ง
อันนี้แกล้งแล้วเหรอโอ้โหเนี่ยรู้แหละรู้แหละรู้แหละ
ก็จน เปิดแล้วนะ ว่าแล้ว กล่องสีน้ำเงิน เพราะว่ามันเป็นของที่มัน
No purple
อืมนั่นแหละ
สีเอกลักษณ์ของนาง
มันเป็น ใช่ คือทุกทุกทีก็จะเห็นแบบ มีไม่กี่สี ถ้าเกิดสีเยอะๆ จะต้องไปที่เซ็นทรัลเวิลด์
มีเยอะแต่สีอื่นจะเป็นชมพู เขียวมิ้นท์
ไม่เป็นไรสีม่วงเนี่ย เป็นสี ถูกโฉลกของคนเกิดวันอังคาร
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เอาสีนี้เพราะว่า มีอุปกรณ์เสริมสีอื่นไม่มีอุปกรณ์เสริมมีสีเดียวที่มีอุปกรณ์เสริม
เหรอ เออ ขนาดไม่เท่ากัน ไอ้กล่องนี้มีแค่นี้ถูกปะ
มีอุปกรณ์อยู่ข้างในอีกไม่ใช่มีแค่นี้นี่
นี่ดูดิ เนี่ยมันมีปุ่ม
นี่อุปกรณ์อะไรเนี่ย
ที่ทำผมอย่างนี้
อ่าแล้วก็มีอีก
ทำให้ผมหยิก
หน้าข้างใต้น่าจะมีอีก
อ่ามีของเล่นอีกแล้ว น่าจะเป็นตัวประกอบเหรอ
no no no
ผมทำ
ไม่ใช่เป็นแม่เหล็ก magnet แปะไปตรงนี้
เครื่องดูดผม
อืม เออมันน่าจะมีแบบ แท่นชาร์จแล้วเนาะอันนี้ไม่น่าจะมีสายนะ
นี่ทำให้ผมมัน สวยเลยอะแค่หวีเนี่ย
ที่ทำความสะอาด กันชื้น
กันชื้น
ยังทำระบบเก็บกันชื้นไว้ด้วย
อืม
โยน
ขอบคุณนะคะที่รัก
ค่ะ เป็นแมวเลย
แพงไหม ทันทาน คิดนานไหมวันนี้สรุปว่าจะซื้ออะไรให้มาเนี่ยคิดนานไหม
ไม่คิดมาแล้ว
คิดมาแล้ว
เออ
วางแผนไว้เมื่อไหร่
อ่าแล้ว
เอ้า มันต้องไปซื้อที่ห้างไม่ใช่หรอ
ไม่มีเวลาไปมีเวลาไปไงแล้ว
ไม่ก็หมายถึงป้าจะต้องไปซื้อของนี้ที่ห้าง
ใช่
ถ้าเธอบอกเธอคิดนานเธอน่าจะซื้อมาตั้งนานแล้วนะ
ไม่ใช่มันไม่มีเวลา
แล้วเธอ ตั้งใจว่าต้องเป็นไดซอนอย่างเดียวเลยเหรอ
ไปซ่อนอย่างเดียวเลย
อย่างอื่นไม่ได้คิดไว้ในหัวเลยเหรอ
มีหมดแล้วเธอมีหมดแล้ว
ไม่มีมันมีอย่างหนึ่ง ที่มา อยากได้เป็นจิวเวลรี่ที่มาเคย
จิวเวลรี่ก็เต็มแล้วไม่ใส่ไม่ใช้
ของขวัญวันเกิดแล้วมีแปดเจียปะ
แต่เจียอีกเหรอ รอรอบหน้าแล้วกัน
ก็มันมีส่วนลดนี่ เธอก็เอาส่วนต่างอะมาสมทบทุน
โอ้
ตอนแรกเธอบอกว่าเธอจะให้เงินช้อปปิ้งไม่ใช่หรอ
ของปลาไม่เห็นมีเลย ของปลาได้อะไรบ้างวันเกิด
เดือนธันวาเหรอ
เออได้อะไรมา
ก็ป้าไปหมดแล้ว
<laughs> ไม่มีอะไรเลยนะ zero เลยนะ
อยากได้อะไรบอกซื้อให้ได้หมดอะ เห็นไหมก็ทำมัน เซอร์ไพรส์ทำไมอะ เดี๋ยวก็ไม่ชอบอีก ก็หรือว่าชอบเซอร์ไพรส์ ชอบให้ซื้อให้ใช่ไหมโดยที่ไม่ต้องบอกใช่ไหม
เลยแล้ว
เอาก็นั่นแหละหมายถึงว่าถ้าวันเกิดอะอยู่ดีๆมามีของมาให้
เออ
รู้สึกดีใช่ไหม
เอาของมานิดหน่อย จุกกระจิก
เออก็นี่แหละก็ทำไมต้องเซอร์ไพรส์ไง ก็มันรู้สึกดีไงเวลามันเซอร์ไพรส์อะ จะให้มาซื้อรองเท้าหัวโตสิบคู่ให้วางเรียงหน้าบ้าน
เอออันนี้น่าสนใจ น่าสนใจ
<laughs> โคตรเกลียดเลย